ตอนนี้มาถึงชั้นสี่ละนี่มีเบาะนวดด้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นโซนชมรมพระนะ ชั้นสี่ก็มีชมรมพระอยู่ ก่อนถึงก็มีร้านรวงนะดูสะอาดสะอ้านอยู่ เนี่ยร้านโทรศัพท์ก็มีและตรงนี้สำหรับคนที่รักพระนะกว้างขวางมาก ตลาดนัดพระเลยล่ะนี่ข้างในเนาะไปเชิญถึงข้างในเลยนะ แล้วก็มีคนมาเช่าปรุงเช่าพระนะ เรียกว่าเยอะเลยฮะเนี่ยเยอะแยะเลยครับผม เราลองเดินเข้าไปดูข้างในสิ นี่ เจ้าพงเจ้าพระก่อปงก่อพระ นี่ก็แต่งแบบบ้านเมืองไทยสมัยก่อนเลยนะ เนี่ย ซึ่งว่าก็น่าเดินอยู่นะก็ทำได้น่าเดินอยู่ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นสถานีคลองถมนะมีอะไรล่ะไปดูสิ มีบาร์เบอร์นะแล้วก็ ชุดนักเรียนสกรีนะผมอ๋อขายแผ่นเสียงอะไรพวกนี้ คลองถมนะผม เลื่อนให้อุตส่าห์มาโอ้กลับดีกว่าก็เลื่อนละ ร้านตัดผมเขียนว่าเลื่อนว่าจะมาตัดผมเอ้ยกบเลยนะติดกันเลยตรงนี้เนี่ย สามร้อยหกสิบองศานะ ซึ่งร้านรวงเยอะแยะเลย สะอาดสะอ้านนะ ซึ่งชั้นนี้ก็เป็นโซนมือถือนะ ใครที่จะมาซื้อขามือถือก็มาชั้นนี้เลยครับผมเขาเรียกว่าโซน Digital World นะผม ชื่อโซน Digital World นะร้านรวงมือถือหลากหลายยี่ห้อเนาะมากันได้ เรียกว่าของขายเยอะเลยชั้นสามเนี่ย คล้ายกับประตูน้ำจริงๆนะ ใครที่อยากจะมาเดินซื้อของนะ มีเยอะเลยมีทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับผม สมเป็นห้างใหญ่ประจำจังหวัดเนาะ อิมพีเรียลเวิลด์เขาแน่จริงที่ตรงนี้เห็นด้านล่างนี้มีสวนเด็กเล่นด้วยโอ้ยผมอยากให้อิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวเป็นอย่างนี้บ้างจัง ลาดพร้าวเหงาเหงา เราเดินมาจากโซนไอทีมาฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะมากินข้าวกันได้เนาะ ชั้นสี่นะมาชั้นนี้ไม่ต้องทายแล้วมันคือชั้นไหนก็คือชั้นโรงหนังนั่นเอง นี่ เมเจอร์นะ เมเจอร์เหมือนอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าว อ่าตอนที่ก็เปิดนะก็เป็นค่ายเดียวกันเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะ เฮ้ยคิดถึงอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวจังทำไมไม่เจริญแบบนี้บ้าง นี่มีตู้ตายนี้ด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวก็มีแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้ เงียบกิ๊บร้างหมดแล้ว นี่ใครจะมาดูหนังก็อยู่ชั้นนี้นะ นี่โซนปั่นของเล่น ซึ่งก็มีคาราโอเกะด้วยเป็นตู้ อีกฝั่งหนึ่งระหว่างรอ อ่าเข้าโรงหนังก็มาเล่นกันช่ำเลยอ่ะนี่ของเล่น